สวัสดีค่ะ พบกับครูสมพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะชวนทำอาหารประเภทแกงนะคะ วันนี้ครูจะทำแกงเขียวหวานมะเขือพวง เนื่องจากว่าฤดูฝนเนี่ยมะเขือพวงปลูกไว้หลังบ้านหนึ่งต้นเนี่ยก็ดกมากๆเลย ก็เลยเก็บมาทำแกงเขียวหวานค่ะ มาดู วัตถุดิบที่ใช้ในการทำแกงเขียวหวานนะคะ อันดับแรกเลยก็คือ เครื่องแกงหรือพริกแกง อันนี้เป็นพริกแกงสำเร็จที่ครูซื้อนะบางคนไม่สะดวกที่จะตำพริกแกงก็ซื้อมาได้นะคะ แต่จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ อันนี้1ห่อก็จะได้แค่นี้ ครูจะมาทำเพิ่มเติมโดยการเพิ่มต้นตะไคร้และใบนะคะ ซึ่งจะต้องใช้สีเขียวเพื่อให้มันเป็นแกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็เพิ่มกระเทียมหัวหอม กะปิอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงก็มีน้ำตาลน้ำปลา เกลือนะคะแล้วก็น้ำกะทิ และอันนี้ใบโหระพา เรามาลงมือกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยครูก็จะตำเครื่องที่เราเพิ่ม ประมาณนี้ เรามาตั้งหม้อแกงกันเลยค่ะ ครูใช้กระทะนี่นะคะเป็นหม้อแกง เราจะได้มองเห็นได้ง่ายๆ ครูจะใช้หัวกะทิ เพื่อที่จะผัดเครื่องก่อนนะคะ คำว่าหัวกะทิ เขาก็จะอยู่ข้างบนนะคะเราไม่ต้องแยกเป็นหัวเป็นหาง เทรินรินช้าๆก็จะได้หัวกะทินะคะส่วนข้างล่างก็คือตัวและหาง ใส่พริกแกงลงผัดค่ะ วันนี้ครู ทำแกงเขียวหวานไก่นะคะ ไก่เป็นอกไก่ที่ครูซื้อมาแล้วก็มาแบ่งใส่ถุง หมักแล้วก็แบ่งใส่ถุงเพื่อหยิบใช้ได้สะดวกนะคะทำให้มันแบนๆแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นในช่องแข็ง แล้วเวลาเราจะทำเราก็มาแช่น้ำ ขออภัยนะคะเมื่อกี้ แนะนำ วัตถุดิบไม่หมดค่ะ ก็แบ่งมาใช้แกง แล้วก็ปรุง นะคะ ด้วยน้ำปลา น้ำปลาจะทำให้หอมนะคะแต่เกลือเราก็ไม่ทิ้ง น้ำตาลค่ะ ใส่กะทิต่อนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ใส่มะเขือลงเลยค่ะ วันนี้แกงของเราจะมีสีเขียว กะทิ ใส่น้ำกะทิหมดเลยค่ะ ขณะที่รอแกงเดือดแล้วก็มะเขือสุกแล้วก็ มาเด็ด ใบโหระพาเตรียมไว้นะคะ แกงของเราขลุกขลิกนะคะ เดี๋ยวครูจะชิมน้ำแกงก่อน เข้มข้นมากเลยค่ะ อร่อย รสพอดีแล้วค่ะ ใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลนะคะ แต่ความเค็มนี่พอแล้ว เพราะมีทั้งกะปิ มีทั้งน้ำปลา แล้วก็เกลือ สุดท้ายเราก็มาใส่ แต่งพริกสีแดงให้สวยงาม ปิดไปได้ ครูก็มาใส่ใบโหระพาค่ะ เสร็จแล้ว ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ผักแน่นๆ ทำง่ายๆนะคะ เป็นอาหารมื้อเย็น กินในสมาชิกในครอบครัวเรา เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แกงเขียวหวานไก่มะเขือพวง หอมกรุ่น ครูชิมแล้วนะคะ รส หวานมัน กำลังเหมาะพอดีค่ะ นะไม่หวานมากเกินไปแล้วก็ไม่ มันมากเกินไปนะคะ ทำง่ายๆ ลองไปทำดูนะคะ แกงเขียวหวานไก่มะเขือพวงที่ครูนำเสนอคงมีประโยชน์และนำไปประยุกต์ใช้ได้ กรุณากดไลค์กดแชร์และอย่าลืม Subscribe ติดตามเมนูดีๆที่ครูจะนำเสนออีกนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ